ครับวันนี้ก็มาอยู่กับข้อของพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ เอ่อสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
พ่อหมานเนาะฝนมาตกวันนี้เนาะ ฝนมาตกก็เลย
มันบ่ทันได้ตก
เออมาได้
ขึ้น
ครับผมกลับมาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับ ตลาดนัดบ้านเข้าคือเก่าเนาะพ่อหมานได้อย่างมาครับวันเนี้ย
ครับ เอ้ยแม่ลูกมาครับ
ได้แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่อู้งามเนาะ อู้สูงร้อยเท่าไหร่นี่คือพ่อ
โอ้โทษโทษ โอ้ยมันสูงด้วยสี่สิบขึ้นอยู่ดิ
เนาะ
แม่
สูงร้อยสี่สิบขึ้นเนาะเป็นลูกที่ไหนนี่พ่อ
ลูกที่ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะเป็นลูกตัวแม่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยครับ
เปิดไปสามหมื่นพันครับ
เปิดไว้สามหมื่นกับอีกหนึ่งพันเนาะ
แม่นครับ
ครับแม่ลูกตัวแม่ลูกลูกเป็นทับ
ตัวแม่ ตัวสวย
ทับบ้านบ้านนี่เนาะโอ้ลูกตัวตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
ตัวใหญ่แล้ว
อืมสามหมื่นกับหนึ่งพันครับ
แม่มันก็ทับอีกแล้ว
แม่กระทับแล้ว
แม่น
เออได้จากเดือนแล้วนะ
ทับไปของหกเดือนแล้วล่ะ
โอ้แม่ท้องอีกหกเดือนปาด แม่ท้องหกเดือนเอานี่ครับ พ่อหมันบอกบอกเบอร์เนี่ยมา สามหมื่นกับเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพันราคาห้องนะพ่อหมันเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ก็มีหลายอยู่แล้วสองหมื่นกว่าแม่ลูกแต่ว่าโอ้ยไม่ถูกเยอะเสียวะ ลูกหนึ่งลูกสองนี่เอง โอ้ยไม่กล้าซื้อไปยังวะ
นี่ครับเบอร์ของพ่อหมายนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้าครับเอานี่ครับของพ่อหมายนะครับพี่น้องเด้อ ครับจะได้กระโทรหาเราครับผมเราได้แม่ลูกมาเมื่อนี้ครับแม่ลูก
นางออกไปเบิ่งลูก
โอ้ลูกตัวบางใหญ่เดี๋ยวไปเบิ้งลูกครับไปไปทั้งหมดนะ ไทยกระทะครับเนี่ยลูกมันนะครับ โอ้ลูกกับตัวใหญ่แล้วพ่อหมานเนาะ
ตัวใหญ่แล้วลูก
ลูกใหญ่เป็นสาวแล้วตัวเนี่ยแม่กระท้องในหกเดือนเลยเด้อเนาะ
ลูกกับเต้านม
ครับ ไม่ยากหรอกครับผม เนี่ยครับของพ่อหมานครับตัวบางใหญ่เนาะแข้งขาดีเนาะพ่อหมานเนาะ บุมีตำหนิเนาะพ่อหมานเนาะอืมครับสามหมื่นกับหนึ่งพันครับโทรหาพ่อหมานได้เลยครับผมพ่อหมานครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อันงอผู้เท่าไรเนี่ยเนาะฮะรายเท่าไรครับเนี่ย
ตัว
ตัวเท่าไร
ว่าสองหมื่นสองหมื่นสี่ครับเหมือนนี่นะ
เหมือตัวนี่นะ
ว่าสุดตัวนี่เลย้
โอ เป็นมีมีกี่ตัวน่ะมีผู้สามตัวเลยเนี่ย
สามตัวเลย
ผู้สามตัวร้องสองหมื่นสี่ตกตัวละ แปดพันเนาะ
แปดสามยี่สิบสี่
เออแปดสามยี่สี่
ตอนนี้ลงมาแล้ว
มันมีตัวใหญ่น้ำเนาะ
ลงมา
ดูวัวอ้วน
ตัวอ้วนอ่ะแปดสามยี่สี่
เอาหมดเลย
หัวปูครับตัวละแปดพันครับตัวอ้วนๆเลยเนี่ยพี่น้อง
ถ้าราคานั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้พี่ขายขายแม่มันก่อนเดี๋ยวไว้ให้พี่ขายแม่มันก่อนเดี๋ยวพี่ขายให้ ถ้าราคานั่นน่ะ
มาวันตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
เนี่ยแม่มันยังไม่รู้เลย ตัวละบาทอ่ะ เดี๋ยวเกียร์สามพันที่ให้ น่ะมุดมุดนักไปใหญ่เลย
กำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
มุดถ้าพี่ขายพี่ขายหมดเลย
ตัวละแปดพันครับ
ถ้าพี่ขายพี่ขายหมดเลยเบิด
อืมขายยก
นี่แม่มันรู้ว่าตัวละห้าร้อย
สองหมื่นสี่ครับสองหมื่นสี่ตัวละแปดพันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายแม่มันก่อนถ้างั้นน่ะถ้าจะเอาราคานี่นะ ถ้าขายแม่มันได้น่ะพี่จะขายถ้าขายแม่มันได้ก็ขายขายไปแล้วก็ขาดทุน แล้วพี่เด็ดฮะ
นี่ครับของท่านผอผอสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัววันนี้ครับ
มาสองตัวครับ
สองตัวโอ้คือเป็นสีนั้นท่านผู้ใดซื้อแล้วเนี่ย
เป็นสระบุรี
สสบอ๋อเป็นราคาราคาเนื้อเนาะ
ครับราคาเนี่ย ไปหัวทองขายราคาเนี่ย
อืม อืมมีมีลูกคำจีครับนะ
ครับสามสี่เดือนแล้ว
โอ้ครับครับเอา
ถูกหลายถูกหลาย
อืมขายเป็นราคาเท่าไหร่เนาะบอกได้บอกเนาะ
หมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันเนาะครับไปเทียบราคาเบิ่งเนาะเอานี่เด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่ราคาเนื้อเนาะตัวบักใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์
ราคาเป็นไง
เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายไปแล้วตัวบักใหญ่เลยพวก
ว่าแล้วขายถูกกับขายง่ายเนาะไง
แมนขายถือกับขายง่าย ขายง่ายเพราะขายถือว่าล่ะ พ่อขอบคุณครับผม ครับนี่ก็มาอยู่ข้อกับขอบคุณพ่อ ครับ คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้คุณพ่อได้อย่างมาเนาะครับผมขออนุญาต
หัวมาสี่ตัวครับ
สี่ตัวอันสองตัวงามๆสีแดงนี่เด้ตัวกลางนี่เป็น
เป็นหัวแม่แยกลูกครับแยกลูกหมาครับ
งอแม่ แยกลูกมาเป็นราคา
ว่าไปยิบสองเลย
สองหมื่นสองตัวผู้นี่เด้
ตัวผู้สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่กับห้าร้อยเป็นราคาอู้หัวใหญ่เนาะ เป็นราคาร่อง ครับว่าก็ได้ขวบแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ขวบกว่าแล้วสิบสี่กับห้าร้อยเนาะ
ผมพูดแล้วครับ
อืม คุณพ่อมีบอกสะดวกบอกเบอร์ปะ บอกเบอร์ปะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
สี่เก้าเจ็ดสี่
สี่เก้าเจ็ดสี่คุณพ่อยังครับผม
คำพ้องครับ
คุณพ่อคำพองเนาะเอาคุณพ่อครับขอบคุณครับผมมาทางนี้มาอีกนะ
ครับ
มาทางนี้อีกเนี่ยเนี่ยทั้งแข้งขาอยู่นะพ่อเนาะ
ครับขาดีครับ
อืม นี่เด้เนี่ยอันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่เห็นตัวหัวนี่เห็นตัวหูนี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเท่าไรนี่พ่อ
อันนี้ว่าสิแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อยงัวก็สูง โอ้ร้อยยี่สิบ
ร้อยสามสิบกว่า
ร้อยกับร้อยสามสิบกว่าแล้วเนาะ ตัวผู้นี่งามๆนี่เด้เนี่ย
อันนี้ว่าพันห้าครับสิบห้าสิบ
หนึ่งหมื่นห้า
หนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ้าวนี่ครับลงมา เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนี่เนาะพ่อเนาะ เนี่ยอนาคตพ่อพันธุ์ได้กันได้เนี่ยคุ้มฝูงได้เลยเนี่ยครับเนื้อหนังก็ดีอยู่ครับพี่น้อง เอาเพื่ออยากได้เอาไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อพอคอพอเล่าไว้ดอมไว้คุ้มฝูง ไว้จะเช็คสัตว์เนาะพ่อเนาะ อืมครับหมื่นเกินหนึ่งพันห้าร้อยครับของคุณพ่อคำพองนะครับเด้อคุณพ่อครับขอขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ พ่อครับสวัสดีครับผมพ่อสวัสดีครับผมคุณพ่อได้ได้ควายมาเนาะ ควายงามเนาะเป็นแม่ลูกสิพ่อ
ครับแม่ลูก
เอาเอาเนี่ยเอา ต่อกันต่อกันก่อนต่อคุณถ่ายให้ดู อืม ครับเป็นควายแม่ลูก โอ้ตัวใหญ่ยัง ตัวใหญ่นะพ่อเนาะสูงเท่าไหร่เหรอควายเขา
ตัวใหญ่สวยงาม
ควายงามเนาะสูงเท่าไหร่นี่เหรอ
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
สามสิบแปดเนาะร้อยสามสิบแปดมีเนาะ เป็นลูกแรกก็ลูกที่เท่าไหร่นี่พ่อ
ลูกแรก
เป็นควายลูกแรกแล้วในท้องล่ะทับยัง
ได้ได้ท้องทับสร้างอุดร
ทอกช้างช้างอุดรนะมีใบน้ำเนาะ
ใบบ่ได้เอาไม้หรอ
โอ้ไม่ได้ออกมาแต่แต่ได้ได้ได้จากเดือนแล้วพ่อ
ฮะ
ได้จากเดือนแล้วช้างอุดร
ได้สี่เดือน
ก็ทับช้างอุดรในสี่เดือนเนาะ ตัวที่ลูกลูกนี่เป็นลูกที่แรกแล้วก็ตัวในท้องเป็นลูกที่สองเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกครับผม ตัวใหญ่
ลูกลูกตัวแรกนั่นมันลูกบังยักษ์ชัยภูมิ
โอ้นี่ลูกยักษ์ชัยภูมิมาท่านครับแข้งขาดีเนาะบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่มีตำหนิ
อืมเนี่ยครับ อันนี้ครับเนี่ย
ตัวแรกที่สวนเลย
นี่ครับ
ถามว่า
นี่ครับเป็นลูกตัวผู้เนาะลูกช้างชัยภูมิคุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยเอาแม่ลูกเนี่ย
ว่าไปที่ที่หาครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าเนาะคุณพ่อบอกเบอร์นะ
ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
แปดห้าห้าเจ็ด
แปดห้าห้าเจ็ดพ่ออย่างครับผม
ก็หน่วยห้อยหน่วย
พ่อพ่อคุณพ่อห้อยหน่วยเนาะครับผมคุณพ่อฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวอะไรนำเด้อพ่อพ่อเด้อ
ครับ ครับครับ
ครับผมเข้าไปเบิ้งได้ครับผม เนี่ยครับ สี่หมื่นกับห้าพันพี่น้องแม่ลูกท้อง
ต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่แต่หันท้องอีกเนาะ
ครับ
ท้องได้กี่เดือนแล้วเหรอ
ก็ไม่สามเดือนกว่า
ท้องสามเดือนแล้วเนาะตรวจได้วันนี้พ่อ
แต่ติดตรวจได้หรอสาม
ตรวจได้เนาะคันนี้ตกลงกันว่าเนาะ
ครับ
ครับผมเอาคุณพ่อครับขอให้ได้ขายครับ
ครับครับ
นี่ครับไทกี้ครับของจริงครับพี่น้อง ไทกี้หมันพี่น้อง สิบหกห้าร้อยเป็นราคารองพี่น้องเด้อไทกี้หมันอ้วนเนื้อเต็มมายัดพี่น้อง ไม่มีบ่องแป้วครับเต็มปีรี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อไทกี้นี่ครับเวลาเขาอ้วนเขาเต็มทั้งที่นะครับ งัวไทกี้เต็มครับผม สิบหกห้าร้อยครับ ครับอันนี้มาอยู่กับของพ่อพงพ่อพงสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อพงได้มาหลายตัวเต็มรถปีรี่
เต็มทั้งหัวบักยาน้ำ
เอาเตี้ยคนฝากไว้เตี้ยเอาพูดดีเด้เอาเห็นใกล้ๆเนี่ยเอาพูดเนี่ย
ฝากไว้ ผู้เขาห้องเท่าไหร่สามสิบสอง
ตัวพูดนี่ไหม
เท่าไหร่
โอ้สามหมื่นสองราคาห้องเนาะ คนฝากไว้ดิพ่อแนวเอาของพ่ออยู่ไหน
ข้างในละข้างในเนี่ยเนี่ยอีเขียวบักแดงน้อยน่ะ
ของพ่อตัวไหน อ๋อ อืม
เนี่ยอีเขียวตัวนึงอ่ะ
โอ้เขียวนี่เท่าไหร่เนี่ยพ่อเนี่ย
ที่ละคู่นี่ละน่ะ
เดี๋ยวคู่นี้ที่ของพ่อเนี่ย
เออแม่น
อ๋อเอาคู่นี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
อีเขียวเก้าพันนึงดอกบ่พอหมื่น
เออเก้าพันพอหมื่น
ตัวนั้นหมื่นสิบห้าร้อยน่ะตัวผู้
เอาที่หมื่นสิบห้าร้อยตัวผู้นี่เนาะอ๋อนี่ของพ่อพงครับนี่ครับ
แม่ลูกแม่ลูกก็สามหมื่นกว่าน่ะ
อันนี้แม่ลูกก็สามหมื่นกว่า
แม่ลูกสามสิบสามคนเลือกกับว่า
เมลูกสามสิบสามครับผมเราห้องไว้อันนี้
หัวเล่ครับหัวเล่
โอ้ลูกลูกชาวเล่ ลูกตัวเมียตัวเนี่ย
แม่
สามหมื่นสาม
ออกเล่
อืมเล่พาเนาะ
เนี่ยดีพอดอก
ครับ
แม่ก็ทับแล้ว
ครับพอคงขอบเบอร์ว่าสองตัวเนี่ย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แปดสองสามหก
แปดสองสามหกพ่อพงบ้านขาวบ้านหนองมะขาวเนาะครับผมเอาคุณพ่อครับขอให้ได้ขายครับ
โทรมาได้เลย
ส่งมาได้เลยมีหลายอย่างครับที่สั่งแบบไหนก็ได้ครับเนาะเราเป็นเจ้าของตลาดนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ไกลก็ขอค่าน้ำมันกันเพิ่ม
เราเป็นของตลาดอยู่นี่ครับคันไก่ก็เพิ่มน้ำมันเอาคันไก่ก็ไปส่งได้ฟรีเนาะ
ส่งสีครับ
ครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวหัวไปสาวเด้อหัวไปสืบเด้อแต่ละบ่พอหมื่นก็มี
ครับนี่ก็ถ่ายบรรยากาศได้พี่น้องเด้อวันนี้ก็ฝนมาตกครับชัยภูมิก็หัวเขาไหลอยู่พี่น้อง ในห้อยก็มาหาซื้อ ไทยบ้านก็มาหาซื้อกันหลายอยู่พี่น้องเด้อ มาควายเขาไหลอันนี้สายในนอนี่เนาะ สายเลี้ยงโอ้อ้วนดีหลังเต็มเลยไปเห็นเจ้าของเขา ครับถ่ายบรรยากาศครับ นะครับ ตลาดแห่งนี้เอาว่าเอาควายไว้ทั้งรถพี่น้องเพิ่นกะเบิ้งหากันทั้งรถนี่แหละครับซื้อหากันทั้งรถ ครับเบิ้ง นะครับลูกเล็กเด็กแดงหอบกันมาซื้อมาเบิ้งครับพี่น้อง ตลาดคึกคักดีเมื่อนี้ครับ ครับอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งพี่น้องเด้อ ครับงัวควายเข้ากันหลาย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ้ง พี่น้องถ่ายบรรยากาศพี่น้องเด้อ เกษตรกรเขาก็มาซื้อมาเลี้ยงหลายอยู่พี่น้องเพื่อนไทยบ้านเพิ่นก็เอางัวมาขายเพื่อน
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ มันร่องเท่าไหร่ตัวละสองพันว่ะ
ของของใครนี่ ของใคร
ของผม
ของตัวตัวอะไรเนี่ย
ตัวละสองมันร่องตัวละสองพัน
หมื่นสอง ตัวละหมื่นสองพันยกคู่เนาะ อืมนี่ครับเป็นงัวผู้เด้อพี่น้องเราห้องไว้คู่ตัวนี้หนาดีเนาะโอ้ยกินถุงได้พอกินถุง
กินแล้วมันเห็น
อืมอ้วนดี
วันดีหัว
ตัวละหมื่นสองยกคู่เนาะอืม
ว่าไงกำนัน ให้เท่าไหร่ ให้เลย
อืม เห็นนะครับรถจอดเต็มพี่น้องเอามีบอกเขาเลยพี่น้องมือเนี่ย
ว่าตามดินสีได้หลายนี่ก็ได้
อันนี้ ได้แล้วครับได้แล้วมันก็ออกไปทั้งที่แล้วพี่น้อง อันนี้มาตั้งจังหวัดบ่นี่เงี้ยทางใด อู้หัวผูตัวนี้สวยๆเลย โอ้สุผู้อันนี้ของใครเงี้ยนี่พี่ ของใครนี่ เขาขายแล้วนี่ เขาลองเท่าไหร่นี่ หมื่นหก โอ้ เนื้อหนังดีด้วยนี่ครับหมื่นหกไทยเบิ้งครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ด้วยเนี่ยครับสีแดงพ่อแม่ งอผู้ครับงอผู้เด้อพี่น้องเออเทียบเบิ้งราคาหมื่นหกพันพุ่นห้องไว้ครับพี่น้อง เนี่ยครับพุ่นห้องไว้หมื่นหกพันครับพี่น้อง เทียบไปเบิ้งนะครับเด้อ เนี่ยพี่น้องไทยผู้น้อยนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งเป็นความงามพี่น้องเด้อนี่สีสันดีเจ้าของเพิ่นอยู่ใส่วัว ครับเบิ้งเป็นตาฮักเลยไทยเบิ้งพี่น้องนี่นี่ เนื้อหนังดีดี เอาครับไทยบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งน้ำพี่น้อง หัวพ่อนี่ ของพ่อนะ เอามาพ่อกับห้อยเอะห้อยเอะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ห้อยเอะเนาะ
ครับ
ห้อยเอะได้อย่างม้ามือเนี่ย
เป็นงัวสาวครับ
เป็นหัวผู้สาวลูกตัวไหนเนี่ย
ลูกเคฟสามสิบเอ็ดครับ แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดใบเสีย
เค เอฟ โอ เค สามหนึ่งเนาะแข้งขาดีเนาะจากเดือนนี่ห้อย
ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือนนี่ครับเบิ้งรูปลักษณ์
บ่ถึงสองหมื่นครับหมื่นกว่าบาท
อืมเปิดเปิดไปเท่าไหร่
หมื่นเก้า หมื่นเก้าพันครับ
หมื่นเก้าพันเนาะห้อยเอเนาะเอา มัน เนี่ยครับดูชัดๆครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง หมื่นเก้าพันครับต่อรองได้อีกเนาะห้อยเนาะ
ต่อได้ครับหัวเชื่องเชื่องครับผมมีตำหนิ
อืม ครับเชื่องเชื่องบ่มีตำหนิหยังเนาะ จากเดือนแล้ววุ้เนี่ย
ประมาณแปด
แปดเก้าเดือนเนาะ โอ้สีสันดี บ่มีตำหนิอย่างดอกนี่เนาะแข้งขาดี เพศเครื่องสีดำครับ สีก็ออก ออกแดงครับออกแดงออกนวลๆออกแดง เอาห้อยบอกเบอร์ไอ้นะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
เก้าหกสามหนึ่งครับ
เก้าหกสามหนึ่งห้อยเอเนาะ
ครับผม
หรือติดต่อทางทางทางเฟซบุ๊กว่าอะไรนะ
ตองตองฟาร์มครับ
หรือขับดูในในในคำในเฟซบุ๊กเนาะใช้เฟซบุ๊กว่าอองตองฟาร์มเนาะภูเขียวเนาะ
ครับผม ครับผม
เอา
เพื่อนไอ้น้องแม่
ครับผมครับขอให้ได้ขายครับห้อยเอครับ
ลงมาลงมาคัน
นี่มาอยู่กับนายห้อยนายห้อยสวัสดีครับผม ห้อยยังก่อนเหรอ
ไม่เข็มครับ
ห้อยเจมอยู่ไหนนายห้อยเจม
อยู่เกษตรครับเกษตร
ห้อยเจมเกษตรสมบูรณ์ได้อย่างม้ามือเนี่ย
แม่นางน้อยครับ
แม่นางว่าไม่แม่ลูกเจ้
บัวครับ
โอ้ตัวใดเนี่ยแดงๆเนี่ย
อะไรครับ
ตัวใดเนี่ยตัวนี้แม่นางเนี่ย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยตัวแดงนี่เนาะตกตัวนึงเดี๋ยว ตัวดำตัวเดี๋ยว
ตัวดำเป็นงัวเนี่ยครับ
โอ้เปิดเท่าไหร่
เปิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
โอ้ตัวตัวตัวใหญ่ราคาถูก
ครับ
อ่าแต่ตัวนี้เป็นงัวงาม
งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยลูกตัวไหน
เจฟสามครับ
เออ เอฟ สามหนึ่งเหมือนกันเนาะนี่เนื้อหนังดีนะพี่น้องเราเปิดไว้นะครับเอาไปเก็บไปเลี้ยงไว้เนาะห้อยเนาะ หมื่นสองพันห้าร้อยเนี่ยครับ ลูกสามหนึ่งเอาน้องห้อยบอกเบอร์ไอ้นะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดสี่ครับ
สามเจ็ดสี่
ห้าแปดสามสองครับ
ห้าแปดสามสองนายห้อย
ห้อยเจมส์ครับผม
ห้อยเจมส์เกษตรสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ห้อยเจมส์ฝากช่องไอในเด้อพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับห้อยครับ นี่ครับงามๆครับ นี่สาวน้อยงามๆหัวโล้นนี่ต่างหากวะเนี่ย หัวโล้นกำลังเขาเกิดนิดนึงเนี่ยครับ เขาเกิดนิดนึงสีแดงเนาะไปเก็บไปเลี้ยงไปพร้อมไว้ เอาห้อยขอได้ขายครับผม
ครับผม
ครับมาอยู่กับพ่อของพ่อมาพ่อมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อมาได้หัวแม่สาวน้อยมาสองตัวนะพ่อมาเนาะ สีแดง โอ้สีแดงดีด้วยเนี่ย พ่อมาเปิดไว้ตัวไหนตัวเนี้ยสีแดงๆเนี่ย ตัวละหมื่นสามพันสองตัวสองหมื่นหกเนาะ คันยกยกคู่นี่ลดได้อีก อืม
วันนั้นดี
โอ้ได้อีกอยู่นิดหน่อย ต่อรองเอาเนาะ ตัวละหมื่นสามพันสองตัวสองหมื่นหกพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอาครับ สีแดงดีเรื่องเนาะพ่อมาเนาะ อืมเอามาเบิ่งทางนี้ เนี่ยครับบือลึงก็ดีครับแข้งขาดีเนาะพ่อมาเนาะ บ่มีตำหนิเนาะ ครับนี่บือลึงดีแข้งขาดีครับ นี่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับเราห้องไว้ ตัวละหมื่นสามเลยพี่น้องเด้อเนี่ยหู โบดพร้อมเด้อพี่น้องหูโบดพร้อมเนี่ยครับเขาก็ หัวโล้นๆอยู่ เดี๋ยวทำเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อมาครับผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเราครับผม พ่อมาบอกเบอร์นะ บอกเบอร์โทรศัพท์นะ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
แปดสองสอง
แปดสองสองพ่อมามาบางน้อยเนาะเอาครับพ่อมาครับขอให้ได้ขายครับผม ครับนี่กำลังเข่าอยู่ครับพี่น้อง รถกะสายสายแน่ก็เริ่มมาเรื่อยๆครับฝนมันตกพี่น้องเด้อ ฝนมันตกเริ่มมาเรื่อยๆนี่ของให้เค้กเดี๋ยวจะถามเบื้องให้ ให้ดูจะขายบนเตียงให้ดู
บอครับ โอ้ยเดียตัวนึงเนี่ย
อืม อ้าวสองอ้าวห้อยเล็กสวัสดีครับผมห้อยเล็กสวัสดีครับวันนี้ได้อย่างมาเนาะ
ได้หัวสาวมาตัวนึงครับ
โอ้แม่สาวหัวโล้นตัวเนี่ย หัวโล้นไม่มีเขา ขาดเขาเราอยู่ได้เนาะ โอ้งามเนาะสูงเท่าไหร่นี่เหรอ
ได้สูงร้อยสามสิบขึ้นครับ
หนาลึกเนาะ หนาลึกดี แข้งขาใหญ่ เปิดเท่าไหร่นี่ห้อย
เปิดไว้ที่สิบแปดครับ
ฮะ
หมื่นแปดพัน
อ๋อเปิดไว้ที่หมื่นแปดพันเนาะเป็นราคาห้องเนาะห้อยเนาะ โอ้
ต่อรองได้ครับ
มันได้จากปีแล้วนี่เหรอห้อยเหรอ
หัวน่าจะ ปีกว่าที่เข้าสองปีแล้วครับ
ใกล้จะทับแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ยาวดีเนาะ
ครับพร้อมผสมครับ
อืม ยาวดียาวดีหมื่นแปดพันเนาะ เอาห้อยบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าสามห้าสามเก้าสี่ห้าสี่แปด
ศูนย์เก้าสามห้าสามเก้าสี่ห้าสี่แปดห้อยเล็กเนาะ
ครับผม
เอาห้อยเล็กขอให้ได้หมันนะหมันเด้อครับเด้อขอให้ได้ขาย
ครับ
ห้องไว้หมื่นกับแปดพันเนาะ
ครับผม
อืมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เบิ้งหัวดุนดีพร้อมเด้เนี่ยครับแข้งขาไว้ตำหนิเนาะ
ครับผม ของเพื่อนดี
อืม ครับพี่น้องวันนี้ก็ไทยบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเด้อ ฝนนั่นคือที่ตกนี่แหละครับ เป็นลิ้นลิ้นมาแล้วครับเนี่ยเป็นมืดมืด ครับรถล่าเขาไหล ครับวันนี้ก็จะขอจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้สวัสดีครับ